สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fern Aquatic นะคะ เป็นช่องที่เฟิร์น จะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องตู้ปลาตู้ไม้น้ำนะคะ แนะนำผลิตภัณฑ์ แนะนำอุปกรณ์อะไรต่างๆนะคะ แนะนำ trick หรือเทคนิคในการเลี้ยงปลาเลี้ยงตู้ไม้น้ำนะคะ โดยเฟิร์นเองนะคะ ก็เป็นช่องใหม่เลย ตอนแรกเฟิร์นมีช่องหลักอยู่อีกช่องหนึ่งนะคะ แต่ว่า มันค่อนข้างจะปนกับเรื่องอื่นๆเยอะ ก็เลยมาเปิดช่องใหม่ดีกว่านะคะ โอเค เนื้อเรื่องในเนื้อหาในวันนี้คือเฟิร์นอะอยากจะให้เพื่อนๆฟังจนจบเลยนะ คือมันสำคัญ ไม่ใช่ว่าเฟิร์นจะเรียกยอดไลค์ยอดวิวยอด Subscribe ใดๆทั้งสิ้นนะ คือเฟิร์นตั้งใจทำคลิปเนี้ยเพราะเฟิร์นอะอยากช่วยชีวิตน้องปลาหรือสัตว์ทั้งหลายที่เราใส่ลงไปในตู้ไม้น้ำหรือตู้ปลาของเรานะคะ เฟิร์นว่าถ้าคนเราเข้าใจเนี่ย คลิปเนี้ยเฟิร์นว่าจะช่วยชีวิตพวกเขาได้เยอะมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเฟิร์นคิดว่าคนไทยส่วนใหญ่อะไม่ค่อยรู้เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เลยอาจจะแบบซื้อปลามาแล้วก็เอ๊ะทำไมปลาเราตายนะ เราก็เลี้ยงคิดว่าเราเลี้ยงดีแล้วอะแต่จริงๆเราไม่รู้เรื่องพวกนี้ไงคะเราเลย ไม่รู้สาเหตุว่าทำไมเขาถึงได้เสียชีวิตนะคะมันอาจจะเป็นโรคก็ได้แต่บางทีอะปลาไม่ได้เป็นโรคหรอกมันตายเพราะเราไม่รู้สิ่งนี้ต่างหากนะคะ โอเค เรื่องในวันนี้ที่เฟิร์นจะพูดนะคะก็คือวัฎจักรไนโตรเจน หรือว่าภาษาอังกฤษก็คือ Nitrogen Cycle นั่นเองนะคะ Nitrogen Cycle คืออะไร ยังไม่ไปถึงตรงนั้นดีกว่า เรามาที่คำถามก่อนนะคะว่าเราเคยได้ยินคำถามพวกนี้ไหมหรือเราเกิดคำถามพวกนี้ในใจไหมนะคะ ข้อที่1เลยก็คือ มีคนบอกเราว่าเราต้องเปลี่ยนน้ำแหละ ต้องเปลี่ยนน้ำตู้ปลาต้องเปลี่ยนน้ำตู้ไม้น้ำเราต้องเปลี่ยนมันทำไมอ่ะแล้วทำไมต้องเปลี่ยน แล้วเมื่อไหร่ถึงจะเปลี่ยนนะคะ คือ มันเป็นอะไรที่แบบมันไม่มีใครบอก exactly ว่ามันจะต้องทำ เมื่อไหร่ยังไง และจริงๆมันต้องทำไหมอะคะ ข้อที่2ทำไมเราต้องใส่แบคทีเรียดีด้วย แบคทีเรียพวกแบบ beneficial bacteria ทั้งหลาย ทำไมมันมีผลิตภัณฑ์ที่เป็นแบคทีเรียขายตามท้องตลาดสำหรับใส่ในตู้ไม้น้ำหรือว่าตู้ปลา แล้วแบคทีเรียประเภทไหนที่เราสมควรจะเลือกซื้อนะคะ ข้อที่3ทำไมเราต้องมีระบบกรองด้วย ทำไมแบบทุกคนก็บอกว่าต้องแบบมีระบบกรองที่เหมาะสม มีระบบ มีมีเดีย มีฟิลเตอร์จำนวนเยอะอะไรประมาณนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นกรองนอก กรองใน กรองใต้กรวด กรองฟองน้ำอะไรก็แล้วแต่ทำไมเราต้องมีระบบกรองนะคะ ข้อที่4 เวลาเราตั้งตู้ไม้น้ำใหม่ๆ หรือว่าตั้งตู้ปลาใหม่เริ่มต้นเลย ทำไมเราไม่สมควรที่จะใส่สิ่งมีชีวิต เข้าไปทันทีนะคะ หรือแม้กระทั่งภายในอาทิตย์หนึ่งอ่ะ เฟิร์นให้2อาทิตย์เลย เราก็ยังไม่สมควรใส่สิ่งมีชีวิตลงไปนะคะ เพราะอะไร เดี๋ยวเราจะไปดูกันใน คลิปนี้นะคะ ทีนี้วัฏจักรไนโตรเจนหรือ Nitrogen Cycle คืออะไร ขอไปที่เรื่องไนโตรเจนก่อนนะคะ ไนโตรเจนอ่ะมันเป็นธาตุ ตัวหนึ่งที่มีอยู่ในโลกของเรานะคะ สัญลักษณ์ของมันก็คือตัว N ตัวอักษรภาษาอังกฤษตัว N คราวนี้ไอไนโตรเจนเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมันจะอยู่ในรูปแบบของแก๊สไนโตรเจน หรือว่าตัว N แล้วก็ห้อยเลข2ข้างล่างนะคะ ซึ่งในอากาศของเราเนี่ย ในอากาศทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย ถ้าเราคิดว่าอากาศ 100% เนี่ยมันมีแก๊สไนโตรเจนเท่าไหร่ ถ้าบางคนจำได้ตอนที่เคยเรียนมาตอนเด็กๆนะคะ ก็จะมีแก๊สไนโตรเจนถึง 78% เลยทีเดียว เป็นแก๊สที่มีเยอะมาก เยอะกว่าแก๊สออกซิเจนที่เราใช้ในการหายใจอีกนะคะ ทุกวันนี้เราก็สูดแก๊สไนโตรเจนเข้าไปเนี่ยแหละ แต่ว่าเราก็พ่นมันออกมานะคะ เราจะเก็บแต่เฉพาะใน ออกซิเจนเข้าไปนะคะ นี่แก๊สไนโตรเจนมีเยอะมาก แต่สิ่งมีชีวิตส่วนใหญ่อะมันไม่สามารถที่จะนำ แก๊สไนโตรเจนอะไปใช้ได้โดยตรงนะคะ ก็จะมีแค่สิ่งมีชีวิตบางชนิด เท่านั้นเองนะคะที่จะสามารถนำแก๊สไนโตรเจนไปใช้ได้ คราวนี้ เพื่อนๆเห็นไดอะแกรมอันเนี้ยเห็นแผนภาพอันเนี้ย อันนี้เป็นแผนภาพที่เฟิร์นวาดขึ้นมาเองนะคะ ก็อาจจะดูให้มันง่ายๆหน่อยไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่ามันมีสารเคมี ในไดอะแกรมเนี้ยเยอะแยะเลย มีทั้งแก๊สไนโตรเจน มีทั้งแอมโมเนีย แอมโมเนียม ไนไตรท์ แล้วก็ไนเตรต รวมถึงมีรูปภาพต้นไม้นะคะ แล้วก็ที่ดินเนี่ยจะเฟิร์นจะเขียนว่าของเสียจากพืชและสัตว์ หรืออาจจะเป็นซากพืชซากสัตว์ก็ได้นะคะ เนี่ยอันเนี้ยก็คือวัฏจักรไนโตรเจน ซึ่งมันประกอบด้วย 5 ขั้นตอนหลักๆนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วไม่ต้องจำ เฟิร์นไม่อยากให้ทุกคนแบบฟังแล้วแบบ เบื่อ คือแบบแค่อยากให้รู้เอาไว้นะคะ อันไหนที่เฟิร์นจะโฟกัส เดี๋ยวเฟิร์นจะบอกในคลิปนะคะ โอเค อันนี้คือแผนภาพ แบบเต็มๆของวัฏจักรไนโตรเจน เดี๋ยวเราจะไปเจาะ 5 step ทีละ step กันเลยนะคะ อ๋อ เฟิร์นลืมบอกก่อน ขอย้อนไปนิดนึง ไอ้ใน Nitrogen cycle หรือวัฏจักรไนโตรเจนอะ ความหมายทาง เป็นทางการนะคะ มันก็คือ เปิดโพยก่อน กระบวนการเปลี่ยนแปลงของไนโตรเจนแบบเคมีชีวภาพนะคะ ซึ่ง ฟังไม่รู้เรื่อง ถ้าแปลเป็นภาษาคนก็คือไอ้ไนโตรเจนเนี่ย มันก็จะเป็น สารเคมีต่างๆ เป็นสารประกอบต่างๆเนี่ย มันจะแปรเปลี่ยนไปเป็นวัฏจักร แปลงเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่น แล้วก็กลับมาเป็นไอ้แก๊สไนโตรเจนตั้งต้นอย่างเงี้ยเองนะคะ เขาเรียกว่าวัฏจักรไนโตรเจน อันนี้คือภาษาคนเลย ฟังง่ายๆชัดๆนะคะ โอเค step แรกนะคะ nitrogen fixation มันคืออะไร มันคือการที่ไนโตรเจน N ห้อย2หรือแก๊สไนโตรเจนของเราเนี่ย มันแปลงไปเป็นแอมโมเนียหรือแอมโมเนียมไอออนนะคะ แอมโมเนียก็คือ NH3 NH ห้อย3ส่วนแอมโมเนียมคือ NH4 แล้วก็บวกนะคะ มันแปลงได้ยังไง ส่วนใหญ่อะมันจะเกิด ไอกระบวนการเนี้ยมันไม่ใช่โดยมนุษย์ทำนะคะ มันเป็นความร่วมมือกันระหว่างพืชตระกูลถั่วนะคะ กับแบคทีเรียชนิดหนึ่งที่ชื่อว่า เดี๋ยวอ่านโพยก่อน แบคทีเรียชนิดนั้นชื่อว่า Nitrogen Fixing Bacteria นะคะ ก็คือในถั่วเนี่ยที่รากของเขาเนี่ยมันจะมีปม เป็นกลมๆอยู่ที่รากของเขานะคะ และไอ้ที่ในปมกลมๆของเขาเนี่ยก็จะมีแบคทีเรียประเภท Nitrogen Fixing Bacteria อาศัยอยู่ โดยเขาและถั่วเนี่ยก็จะร่วมมือกันนะคะแปลงแก๊สไนโตรเจนให้กลายมาเป็นแอมโมเนียและก็แอมโมเนียมนั่นเองค่ะ step ต่อมา step ที่ 2 เป็น step ที่สำคัญที่เกี่ยวกับเราชาวตู้ปลาชาวตู้ไม้น้ำทั้งหลายนะคะ ชื่อว่า step ว่า nitrification nitrification เป็นยังไงนะคะ เมื่อกี้เราได้แอมโมเนียกับแอมโมเนียมใช่ไหม step เนี้ยแอมโมเนียกับแอมโมเนียมเนี่ยจะถูกแปลงนะคะ ให้กลายเป็นไนไตรท์โดยแบคทีเรียกลุ่มที่ชื่อว่า nitrifying bacteria nitrifying bacteria จะแปลงแอมโมเนียกับแอมโมเนียมให้กลายเป็นไนไตรท์และ nitrifying bacteria ก็จะแปลงจากไนไตรท์ให้กลายเป็นไนเตรตอีกทีหนึ่งนะคะ ก็คือสรุปก็คือ แอมโมเนียแปลงเป็นไนไตรท์และจากไนไตรท์แปลงเป็นไนเตรตโดย nitrifying bacteria step ต่อมา step ที่ 3 assimilation ไม่ต้องจำแต่ให้รู้ไว้นะคะ assimilation จริงๆก็เกี่ยวกับชาวตู้ไม้น้ำเหมือนกันนะคะ ก็คือ เป็นการที่ ต้นไม้เนี่ยเขาดูดไนเตรตนะคะ หรือ NO3 เนี่ยเข้าไปเป็นสารอาหารของเขานะคะนั่นเอง อันนี้ตรงไปตรงมาง่ายๆ ต่อมา step ที่ 4 ammonification ammonification คืออะไร คือบางครั้งเนี่ยสัตว์เขาบนบกเนี่ยแหละ ก็มีของเสียออกมา อึฉี่ออกมานะคะ หรือการที่ ตัวเขาเองเนี่ยตายลงนะคะ แล้วก็เกิดเป็นซากพืชซากสัตว์เนี่ย ก็จะมีแบคทีเรียอีกประเภทหนึ่ง หรืออาจจะเป็นพวกเห็ดรานะคะ อยู่ในตระกูล fungi เนี่ย ก็จะแปลงของเสียหรือซากพืชซากสัตว์เนี่ยให้กลายเป็นแอมโมเนียม เพราะฉะนั้นณตอนนี้แอมโมเนียมเรามาได้จาก2ทางแล้วเนาะ มาจาก การที่ก๊าซไนโตรเจนโดน แบคทีเรียนะคะที่อยู่ในปมรากถั่วเนี่ยย่อยสลายกลายเป็นเปลี่ยนแปลงให้กลายเป็นแอมโมเนียมหรือจากของเสียโดยแบคทีเรียชนิดนึงแปลงเป็นแอมโมเนียมแต่อันนี้ไม่ต้องจำมัน อันนี้แค่บอกให้รู้ไว้มันไม่ได้สำคัญกับเราเท่าไหร่นะคะ step ต่อมา step สุดท้ายและการที่เมื่อกี้เราบอกเราได้ไนเตรตใช่ไหมไนเตรตจะกลับกลายเป็นแก๊สไนโตรเจนอีกครั้งหนึ่งเนี่ยโดย แบคทีเรียอีกประเภทหนึ่งนะคะเป็นแบคทีเรียที่ส่วนใหญ่จะอยู่ในที่ที่มีออกซิเจนต่ำนะคะอาจจะอยู่ในน้ำที่มีออกซิเจนต่ำๆหรือว่าจะอยู่ในดินที่มีออกซิเจนต่ำๆเนี่ยเขาจะสามารถแปลงจากไนเตรตให้กลายเป็น แก๊สไนโตรเจนได้ โอเค ต่อมาแล้วไอ้ step ที่เฟิร์นบอกมาทั้งหลายเนี่ยมันเกี่ยวอะไรกับเราชาวไม้น้ำหรือชาวคลั่งรัก ตู้ปลานะคะก็คือ เราตั้งตู้ไม้น้ำอ่ะ ถ้า ปกติก็ไม่ค่อยมีใครที่จะตั้งตู้ไม้น้ำหรือตั้งตู้เปล่าๆโดยไม่ใส่ปลาถูกไหมเราก็จะชอบใส่ปลาใส่กุ้งใส่หอยอะไรเข้าไปด้วยนะคะซึ่งไอ้สิ่งมีชีวิตพวกนี้ เขาก็จะขี้ออกมาและขี้ของเขาก็คือแอมโมเนียแอมโมเนียมนั่นเองนะคะก็คือแอมโมเนียกับแอมโมเนียมเนี่ยมันเป็นพิษ กับตัวเขาเองอย่างสูง ก็คือมันเป็นของเสียทุกคนก็คือเขาไม่ต้องการนั่นแหละเขาถึงได้ขี้มันออกมานะคะคราวนี้พอขี้ออกมาแล้วก็เป็นพิษกับเขาเนี่ยเราก็จำเป็นจะต้องจัดการกับแอมโมเนียกับแอมโมเนียมและโดยธรรมชาติเนี่ยก็จะมีแบคทีเรียนะคะ เป็นกลุ่มของ nitrifying bacteria นั่นแหละแต่ไอ้กลุ่มที่ มันจะแปลงจากแอมโมเนียเป็นแอมโมเนียมเนี่ยเราจะเรียกว่า AOB นะคะหรือ Ammonia Oxidizing Bacteria ก็คือน้องแบคทีเรียตัวสีส้มๆที่เฟิร์นแปะเอามาให้นะคะน้องก็จะทำการแปลงจากแอมโมเนียกับแอมโมเนียมให้กลายเป็นไนไตรท์หรือว่า NO ห้อย2คราวนี้ ปัญหามันก็ยังมีอยู่ทุกคน NO ห้อย2หรือไนไตรท์มันก็ยังเป็นพิษอยู่มันเป็นพิษ พอๆกันกับตัวแอมโมเนียเลยก็คือ2ตัวนี้เป็นพิษร้ายแรงกับปลามากมายเวลาปลาเขาโดนพวกแอมโมเนียแอมโมเนียมมันจะเกิดโรคมาอีก หลายอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นแอมโมเนีย burn นะคะก็คือ ตัวเขาจะ แสบร้อนเหงือกจะโดนทำลายเนื้อเยื่อต่างๆจะโดนทำลายแล้วก็ตายไปในที่สุดนะคะหรืออาจจะเข้าไปทำลายถึงระบบภายในหรืออวัยวะภายในของเขาได้เหมือนเรากินยาพิษเข้าไปอะทุกคน เราก็ไม่ต้องการให้ไอแอมโมเนียหรือว่าไนไตรท์มันมีอยู่ในระบบเลยนะคะคราวนี้เราจะกำจัดไอ้ไนไตรท์เนี่ยยังไงตอนนี้เรากำจัดแอมโมเนียให้กลายเป็นไนไตรท์ได้แล้วแต่เราจะกำจัดไนไตรท์ได้ยังไงนะคะเราจะกำจัดไนไตรท์ได้โดย เพิ่มแบคทีเรียเข้าไปชนิดหนึ่งจริงๆในธรรมชาติเขามีของเขาเราไม่ได้เพิ่มอะไรก็คือมันเกิดสมดุลของเขาอะนะในธรรมชาติ ในไอแบคทีเรียอีกชนิดหนึ่งเนี่ยจะชื่อว่า จะเป็นกลุ่มที่เป็นชื่อว่า NOB นะคะหรือ Nitrite Oxidizing Bacteria อันนี้เป็นชื่อกลุ่มของแบคทีเรียนะเป็นชื่อเรียกรวมๆนะคะซึ่งไอแต่ละกลุ่มเนี้ยก็มันจะมีแบคทีเรียแต่ละประเภทอยู่อีกเดี๋ยวเฟิร์นจะไปอธิบายตอนจบตอนหลังจากนี้นะคะ คราวนี้ไอ้ไนไตรท์เนี่ยเจอน้องเขียวของเราเข้าไป Nitrite Oxidizing Bacteria หรือ NOB เนี่ยไนไตรท์ก็จะโดนย่อยนะคะกลายเป็นไนเตรตหรือว่า NO ห้อย3นะคะ คราวนี้ ปัญหามันก็มีอีกอะ ไอ้ไนเตรตเนี่ยมันก็ยังเป็น พิษกับสิ่งมีชีวิตอยู่ แต่ มันเริ่มจะดีขึ้นทุกคนไอ้ไนเตรตเนี่ยมันเป็น สารที่เราพอยอมรับได้ให้มีอยู่ในระบบก็คือจริงๆอะไม่สมควรมีแหละแต่มันเป็นพิษน้อยกว่าไงมันก็เลยพอยอมรับได้แต่ ถ้าถึงจุดจุดหนึ่งไนเตรตมันสูงขึ้นเรื่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆ ปลาหรือสิ่งมีชีวิตเราก็ตายเหมือนกันค่ะเพราะฉะนั้นเราจะต้องกำจัดไนเตรตออกไปคราวนี้ไนเตรตเนี่ยมันเป็นผลผลิตสุดท้ายแล้วในตู้ปลาหรือตู้ไม้น้ำของเราเนี่ยนะแล้วเราจะกำจัดมันออกไปได้ยังไง ข้อที่1มีอยู่2วิธี ข้อที่1คือใช้ต้นไม้ดูดหรือถ้าใครจำ step assimilation ได้นะคะก็จะเป็นรูปต้นไม้แล้วก็ดูดไนเตรตไปใช้ใช่ไหมคะอันนี้จะเป็นข้อได้เปรียบมากเลยสำหรับชาวตู้ไม้น้ำนะคะเพราะว่ายิ่งมีต้นไม้ในตู้ไม้น้ำเราเยอะเท่าไหร่นะคะอีไนเตรตเราเนี่ยก็จะโดนดูดเอาไปใช้จนไม่เหลือนะยิ่งมีเยอะเท่าไหร่ยิ่งมีแน่นๆเนี่ย ระบบของเราสามารถ วัดไนเตรตได้เป็นศูนย์เลยทีเดียวนะคะ เป็นข้อดีแล้วก็ข้อได้เปรียบของชาวตู้ไม้น้ำเป็นอย่างมากนะคะแต่ แล้วถ้าคนที่ชอบเลี้ยงปลาทองล่ะอโลวาน่าล่ะหรือปลาคาร์ฟล่ะเราจะเอาอีไนเตรตเนี่ยออกไปจากระบบเราได้ยังไงนะคะ คำตอบก็ง่ายมากย้อนกลับไปที่คำถามแรกในต้นคลิปนะคะทำไมเราถึงต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำนะคะคือเราจะต้องการเจือจางหรือเอาไนเตรตเนี่ยออกไปบ้างนั่นเองนะคะเราอาจจะไม่ได้เปลี่ยน 100% เราอาจจะเปลี่ยนสัก 30-40% อันนี้แล้วแต่นะแล้วแต่ว่าคุณมีไนเตรตอยู่ในระบบเท่าไหร่นะคะ ซึ่งเราก็เปลี่ยนถ่ายน้ำแต่ว่าในสัตว์บางประเภทอย่างเช่นกุ้งอย่างเงี้ยเราอาจจะคือปลาเนี่ยปลาบางชนิดเขาอาจจะเปลี่ยนน้ำได้เยอะเขาอาจจะปรับตัวได้เยอะแต่อย่างกุ้งเนี่ยถ้าเราเปลี่ยน 100% บ่อยๆ เนี่ยเขาก็มีสิทธิ์จะตายได้เนื่องจาก การเปลี่ยนน้ำให้กับกุ้งนะคะมันเป็นการกระตุ้นการลอกคราบของเขาและถ้า เขายังสะสมอาหารไม่พอแล้วคุณไปกระตุ้นให้เขาลอกคราบเนี่ย เขาก็จะลอกคราบไม่ผ่านแล้วก็ตายนะคะ หัวข้อต่อมาก็คือ ไอตัว ตัวแบคทีเรียที่เราต้องการเนี่ย มันคือต้องมีอะไรบ้างนะคะมีชนิดไหนบ้าง ถ้าเกิดคนอยากจะไปซื้อ เราอยากจะไปซื้อ ไอ้ในแบคทีเรียนะคะที่มีประโยชน์หรือ beneficial bacteria เนี่ย เราหงายขวดขึ้นมาดูหงายกล่องขึ้นมาดู มันสมควรจะมีแบคทีเรียประเภทไหนบ้างเขียนอยู่ที่ข้างขวดหรือข้างกล่องนะคะ ตัวแรกเลยน้องส้มของเฟิร์นนะคะ หรือว่า AOB หรือว่าแบคทีเรียที่ทำการเปลี่ยนจากแอมโมเนียแอมโมเนียมให้กลายเป็นไนไตรท์ใน step แรก ในน้ำจืดเนี่ย จะมีแบคทีเรียที่ชื่อว่า ไนโตโซโมนาสนะคะไนโตโซโมนาส อยู่ในน้ำจืดจะทำการเปลี่ยนจากแอมโมเนียแอมโมเนียมให้กลายเป็นไนไตรท์ส่วนในน้ำเค็มเฟิร์นไปหาข้อมูลมาให้เฟิร์นไม่เคยเลี้ยงปลาน้ำเค็มเลย นะคะแต่ว่าไปหาข้อมูลมาให้ก็คือในน้ำเค็มเนี่ย แบคทีเรียที่ทำการเปลี่ยนจากแอมโมเนียแอมโมเนียมให้กลายเป็นไนไตรท์เนี่ยก็คือชื่อว่าไนโตโซคอคคัสนะคะเพราะฉะนั้นในแบคทีเรียข้างขวดข้างกล่องสมควรจะมีไนโตโซคอคคัสนะคะ ส่วนในระบบบำบัดน้ำเสียในบ่อบำบัดน้ำเสียทั้งหลายเนี่ย เขาจะใช้แบคทีเรียอื่นๆนะคะเช่น ไนไตรโซสไปราไนไตรโซสไปราสำเนียงไม่ค่อยดีนะคะไนไตรโซสไปราก็อาจจะใช้ในระบบ บ่อบำบัดน้ำเสียนะคะต่อมาแบคทีเรียอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ NOB NOB มีอะไรบ้าง NOB เดี๋ยวขอ recap ก่อนก็คือเป็นแบคทีเรียที่ทำการเมื่อกี้เราได้ไนไตรท์ใช่ไหมเราอยากได้ไนเตรตคราวนี้ ตัว NOB เนี่ยก็คือเขาจะย่อยสลายฮะไนไตรท์ให้กลายเป็นไนเตรตในน้ำจืดก็จะชื่อว่าไนโตแบคเตอร์นะคะส่วนในน้ำเค็มไปหาข้อมูลมาให้อีกเช่นเคยนะคะชื่อว่าไนโตสไปรา อันนี้อาจจะจดเอาก็ได้นะคะหรือมาดูคลิปซ้ำก็ได้เกิดใครจำไม่ได้นะคะ ทีนี้ในกองชีวภาพเนี่ยเราจะต้อง ในระบบกรองชีวภาพไอแบคทีเรียทั้งหลายเนี่ยทำให้เราจำลองระบบ ในธรรมชาติขึ้นมาได้นะคะหรือเรียกว่าระบบกรองชีวภาพภาษาอังกฤษก็คือ biological filter ซึ่งก็จะตอบคำถามแรกๆว่าแล้วทำไมเราถึงต้องมีระบบกรองนะคะก็เพื่อที่ทำให้เกิดระบบนี้ขึ้นมาเพื่อให้ย่อยสลายสารเคมีต่างๆที่เราไม่ต้องการนะคะให้กลายเป็น อะไรที่เรารับได้นะคะแล้วก็สิ่งมีชีวิตของเราสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ ทำไมต้องมีกรองก็คือให้เป็นที่อยู่ของแบคทีเรียพวกนี้นะคะเป็นที่อยู่ของ beneficial bacteria หรือแบคทีเรียที่มีประโยชน์นั่นเองนะคะแล้วการที่เราใส่ฟิล ตัวฟิลเขาเรียกอะไรมีเดียหรือว่าพวกเซรามิกทั้งหลายนะคะที่มีรูพรุนก็เพื่อให้น้ำมันไหลผ่านได้ให้ออกซิเจนไหลผ่านได้แล้วก็เป็นที่อยู่ของแบคทีเรียนั่นเองนะคะ คราวนี้มาถึงคำถามข้อสุดท้ายแล้วเราตั้งตู้ใหม่อ่ะทำไมเฟิร์นถึงบอกว่า เรายังไม่สมควรใส่ สัตว์หรือสิ่งมีชีวิตเข้าไปเลยนะคะก็ง่ายๆเลยก็คือ ระบบกรองเรามันยังไม่พร้อมนะคะไม่ใช่ว่าเราต่อให้เรานะคะ ซื้อแบคทีเรียมาใส่ในตู้เราอ่ะมันก็ไม่ได้แปลว่าแบคทีเรียมันทำงานแล้วนะคะบางทีนะคะแบบเราต่อให้เราใส่แบคทีเรียลงไปเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าแบคทีเรียเขาจะอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานบางทีเขาหลับอยู่เราต้องปลุกให้เขาตื่นแล้วก็รอให้เขาเพิ่มจำนวนให้พอกับ ของเสียที่จะเข้ามาในระบบเรานะคือแบคทีเรียมันจะต้องเกิดขึ้นมาเป็นจำนวนมากๆนะคะจำนวนหนึ่งเพื่อที่จะให้พอกับระบบของเรานะคะซึ่งคำถามต่อมาคือแล้วเราจะรู้ได้เมื่อไหร่ล่ะนะคะ ว่ามันจะพร้อม คำตอบก็คือมันตอบยากถ้าเราไม่มีอุปกรณ์วัดนะคะก็คือเราต้องรันน้ำไปเรื่อยๆจนกว่าแบคทีเรียทั้ง2ประเภทนี้มันจะเกิดนะคะไม่ว่าจะเป็น AOB หรือว่า NOB ก็ตามนะคะให้มันเกิดแต่เราสามารถเร่งให้มันเกิดเร็วขึ้นก็คืออย่างที่เฟิร์นบอกคือเราสามารถไปซื้อแบคทีเรียพวกนี้มาใส่ได้นะคะแต่ก็แนะนำให้ซื้อ ยี่ห้อที่มันน่าเชื่อถือนะไม่ใช่เราซื้ออะไรมาก็ไม่รู้แล้วก็ แบคทีเรียอะไรก็ไม่รู้แล้วก็มาทำให้แบบระบบเรามันแย่ลงหรือว่าปลาป่วยจากแบคทีเรียพวกนั้นนะคะ ทีนี้มาถึงคำถามที่ว่าแล้วเราจะรู้ได้เมื่อไหร่ว่าเราพร้อมนะคะก็คือข้อแนะนำก็คือเราต้องค่อยๆทยอยใส่น้องปลาหรือน้องกุ้งเข้าไปแล้วก็ทยอยวัดค่าน้ำนะคะเพื่อที่รู้ว่าไอในแอมโมเนียไนไตรท์ไนเตรตของเราเนี่ยมัน ยังมีอยู่ในระบบไหมหรือมันมากมากเกินไปหรือเปล่านะคะซึ่งก็เป็นที่มาของคลิปต่อไปของเฟิร์นนะคะ5น้ำยาที่ควรมีติดบ้านนะก็ต้อง รอติดตามในคลิปต่อไปนะคะ คลิปเนี้ยก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้คือเฟิร์นตั้งใจทำมากที่สุดเลยก็คือพูดไม่รู้กี่รอบแล้วนะคะก็พูดผิดๆถูกๆจนมาถึงคลิปตอนนี้นะคะก็ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เฟิร์นด้วยนะคะเฟิร์นจะพยายามอธิบายให้เป็นเหมือนเพื่อนเล่าให้เพื่อนฟังมากที่สุดนะคะเพื่อให้เข้าใจง่ายๆแล้วก็ได้ข้อมูลที่ถูกต้องที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะโอเคถ้าชอบก็อย่าลืมติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ